ทำไมต้องนำรถเข้าศูนย์บริการอีซูซุ เพราะเรารู้จักรถอีซูซุของคุณดีกว่าใครค่ะ ให้คุณมั่นใจในงานมาตรฐานบริการ ด้วยทีมช่างที่ผ่านการรับรอง การอบรม ให้ทันต่อเทคโนโลยีอันล้ำสมัยของ อีซูซุ อยู่เสมอ พร้อมด้วยเครื่องมืออัจฉริยะและเครื่องมือพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะ อีซูซุ อุ่นใจกว่าใคร ด้วยการรับประกันคุณภาพงานซ่อม งานอะไหล่นานถึง หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ และเรายังมีบริการนัดหมายล่วงหน้า รวดเร็ว ทันใจ ได้ที่ศูนย์บริการอีซูซุลำปาง สามารถนัดหมายผ่านทุกช่องทางได้เลยนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์การรับประกันตัวรถ ลูกค้าจะต้องนำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุเท่านั้นนะคะ และยังไม่หมดนะคะ เรายังมีบริการฮอตไลน์สายด่วน หากลูกค้ามีปัญหาหรือต้องการคำปรึกษา สามารถโทรมาเบอร์บริการฮอตไลน์สายด่วน ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรถของท่านนะคะ